ครับการยึดอายัดของปปงนะครับอย่างแรกเลยต้องมีการกระทำความผิดมูลฐานเกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันสำนักงานปปงเนี่ยมีความผิดมูลฐาน ยี่สิบแปด มูลฐานนะครับ ยี่สิบแปด มูลฐานที่เราเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับ พนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือพนันออนไลน์นะครับหากมีกรณีการกระทำความผิดมูลฐานแล้วหรือมีการกระทำความผิดอาญาฐานฟอกเงินนะครับเราก็สามารถดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินนั้นได้นะครับ คือคือโดยปกติแล้วปปงเนี่ยเมื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินแล้วนะครับเราก็จะมีการแจ้งคำสั่งยึดหรืออายัดดังกล่าวเนี่ยไปที่ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้เขาได้โต้แย้งคัดค้านว่าเขามีพยานหลักฐานใดหรือไม่นะครับที่จะมาพิสูจน์ว่าทรัพย์สินดังกล่าวที่มีการยึดหรืออายัดไว้ไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ซึ่งเราจะต้องยื่นเอกสารพยานหลักฐานภายในสามสิบวันครับ ยึดคือการนำทรัพย์สินมาอยู่ในความครอบครองของสำนักงานปปงนะครับส่วนเรื่องของการอายัดเนี่ยเป็นกรณีที่เรานะครับให้บุคคลภายนอกดำเนินการห้ามจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินที่มีคำสั่งให้ยึดหรืออายัดครับ พอเรามีมติจากคณะกรรมการธุรกรรมเราก็จะพิจารณาว่าทรัพย์สินดังกล่าวเป็นทรัพย์สินที่มีผู้เสียหายไหมในกรณีไม่มีผู้เสียหายนะครับให้ทรัพย์สินดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดินส่วนในกรณีมีผู้เสียหายเราก็จะยื่นคำร้องให้คืนหรือชดใช้คืนแก่ผู้เสียหายต่อไปครับ การยึดอายัดเนี่ยไม่มีอายุความนะครับเมื่อเราพบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเพิ่มเติมก็สามารถเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินดังกล่าวได้ตลอดนะครับเนื่องจากไม่มีอายุความสามีภรรยาบุตรหรือญาติหรือบุคคลอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะดำเนินการ ยึดหรืออายัดทรัพย์สินดังกล่าวได้ไม่ว่าจำหน่าย จ่ายโอนไปกี่ทอดนะครับหรืออยู่ในความครอบครองบุคคลใดทรัพย์สินดังกล่าวก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดปปงก็สามารถติดตามทรัพย์สินนำมาคืนแผ่นดินหรือว่าคืนหรือชดใช้คืนแทนผู้เสียหายได้ครับ